สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผม ก็คือมีเพื่อนสมาชิกของเรานะครับสอบถามผมมานะครับผมว่า พอดีที่บ้านของเขานะครับผมก็คือใช้เป็น คัตเอาท์อยู่ครับสะพานไฟรุ่นเก่าแล้วเขาก็จะทำการเปลี่ยนเป็นตู้ Consumer Unit นะครับผมเปลี่ยนเป็นตู้ Consumer Unit แต่ว่าก็คือ เขายังไม่ได้ทำการตอกหลักกาวนะครับผมก็คือซื้อเฉพาะตู้มาอย่างนี้ครับผม นะครับก็คือจะไม่มีการตอกกราวแล้วเขาสอบถามผมมานะครับว่าเราต้องต่อในลักษณะไหนนะครับ ถ้าไม่มีหลักกราวนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็เลยจะพาเพื่อนๆนะครับมารับชมการลักษณะการต่อนะครับเน้นเลยนะครับถ้าเรายังไม่มีหลักกราวนะครับผมนะครับเราควรต่อในลักษณะไหนนะครับเดี๋ยวผมมาทำการต่อให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นะครับผมก็คือลักษณะการต่อนะครับถ้าเรายังไม่มีการตอกหลักกราวนะครับเราต้องต่อลักษณะแบบ เดิมๆที่เราเคยต่อกันมานะครับผมก็คือไม่ใช่แบบที่การไฟฟ้ากำหนดให้ต่อในปัจจุบันนี้นะครับผมต้องต่อแบบเก่าเท่านั้นนะครับแล้วการที่สมมติว่า เราทำการถอดตัวคัตเอาท์ออกเรียบร้อยแล้วจากเส้นเมนสายไฟของเรานะครับออกจากคัตเอาท์เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับแล้วก็เตรียมสายไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือเท่ากับว่าเป็นสายเมนมาจากมิเตอร์ไฟของการไฟฟ้าเราที่เราถอดออกจากคัตเอาท์นะครับผมแล้วเราก็ทำการติดตั้งตู้ Consumer Unit เข้าไปกับ ผนังตัวบ้านของเรานะครับแต่ว่า อุปกรณ์ที่จะเป็นชุดสวิตช์ชุดปลั๊กก็ดีนะครับ เราต้องต่อให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาทำการจัมเมนเข้าไปนะครับผม ดังนั้นนะครับเดี๋ยวผมทำการต่อปลั๊กชุดนี้ผมจะต่อแค่ชุดเดียวนะครับชุดนี้ นะครับอันนี้ก็คือชุดสวิตช์ชุดนี้ก็คือพ่วงจากชุดปลั๊กชุดนี้อยู่แล้วนะครับผมนะครับ ต้องต่อในลักษณะนี้เท่านั้นนะครับถ้าเรายังไม่มีการตอกหลักกราวนะครับก็คือแบบดั้งเดิมของเรานะครับ อันนี้ก็คือสาย ปลั๊กชุดปลั๊กของเรานะครับก็มีอยู่ด้วยกัน2เส้นก็คือเส้นลายกับเส้นนิวตันนะครับเส้นสีน้ำตาลกับเส้นสีฟ้านะครับอันนี้ก็คือเส้นมีไฟกับเส้นไม่มีไฟนะครับผม ในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นเส้นสีน้ำตาลกับเส้นสีฟ้านะครับถ้าเป็นระบบไฟ1เฟส2สายของเรานะครับผมถ้าเป็นเส้นไฟนะครับถ้าชุด ต่อเข้าปลั๊กสวิตช์อะไรลักษณะนี้นะครับผม สองเส้นนี้นะครับ เราจะเอาเข้าตรงด้านล่างของตู้คอนซูเมอร์ก็ได้หรือด้านบนก็ได้พอดีผมเจาะ ตรงด้านบนไว้นะครับเดี๋ยวผมสาย ชุดสายผมก็จะเอาเข้าด้านบนแล้วกันนะครับผม สายของเรานะครับผมเดี๋ยวผมเอา ขึ้นไปทางด้านนี้เลยแล้วกันนะครับผมนะครับเพราะว่าสายผมไม่ยาวมากนะครับผม สองเส้นนะครับผมเราก็ทำการสอดเข้าไปที่ภายในตู้ของเราได้เลยนะครับ ผมก็จะสอดเข้า สายผมมันสั้นนะครับดังนั้นผมจะสอดเข้าทางรูด้านนี้เลยแล้วกันนะครับผม รูที่จะเป็นสายเมนของเราเข้าด้วยนะครับตรงนี้ นะครับเอาแบบ ลักษณะต่อให้ชมแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็คือสายชุดปลั๊กของเรานะครับ นิวตันนะครับผมนิวตัน ตู้คอนซูมเมอร์รุ่นนี้นะครับผมชุด สาย neutral busbar ของ neutral ก็อยู่ทางด้านขวามือนะครับตรงด้านนี้นะครับผม busbar ทางของสาย ground นะครับก็จะอยู่ทางด้าน ซ้ายมือนะครับอันนี้ก็คือของ neutral นะครับ เส้น neutral นะครับเส้นที่มาจากชุดปลั๊กของเรานะครับเราก็จะมาต่อเข้าที่ busbar ของ neutral เลยนะครับผม เราก็มาต่อเข้าที่ busbar ของ neutral เลยนะครับ ตรงจุดไหนก็ได้นะครับผม ตรงจุดไหนก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือ neutral ของเรานะครับผม ต่อมาก็ เส้นไฟนะครับผมที่มาจากปลั๊กของเรา ลูก circuit breaker นะครับอันนี้ผมก็จะต่อให้ดูแค่ชุดเดียวดังนั้นนะครับเราก็ ต่อเข้าตรงลูกไหนก็ได้นะครับชุดนี้ก็คือจะมีลูกย่อยอยู่ด้วยกัน4ลูกนะครับผม แล้วก็ ผมก็จะใส่เป็นลูกที่1เลยแล้วกันนะครับผม อันนี้ผมต่อออกจากด้านบนของลูก circuit breaker นะครับผม นะครับเส้นสายปลั๊กของเรานะครับ นี่นะครับผม นี่ก็คือ neutral แล้วก็อันนี้ก็คือเส้นลายนะครับผม แล้วก็ ชุด ขาออกนะครับชุดขาออก เขาก็จะมี busbar นะครับทองแดงให้เรานะครับชุดนี้ เราก็จะพ่วงจาก main นะครับ จาก main อันนี้ก็คือ main นะครับ main 50นะครับผมแล้วเราก็จะพ่วงเข้าไปหาลูกย่อยนะครับผมจากทางด้านขวามือแล้วก็พ่วงเข้า ลูกย่อยทั้งหมดนะครับผม นี่นะครับก็สวมเข้าไปได้เลยแล้วก็ทำการล็อกได้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือขาออก จากตัวเมนเบรกเกอร์นะครับผม จากเมน แล้วก็ทำการขันล็อก ทุกจุดนะครับให้เกิดความแน่นหนานะครับผม นะครับให้ตึงมือเลยนะครับผม ตึงมือเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราทำการต่อนะครับบัตรบาร์ทองแดงเชื่อม ตัวเมนขาออกเข้ากับลูกย่อยเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะเพิ่มนะครับเพิ่มเส้น เมน neutral นะครับผมอันนี้ผมก็ได้ทำการดัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ก็ดัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เป็นเส้นเมนหลักนะครับผมผมก็จะทำ เป็น mark สีไว้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือใส่ปลอกนะครับ อันนี้ก็คือ neutral เราก็ใส่ปลอกเป็นปลอกสีฟ้านะครับผม นี่เราก็ต่อจากขาเมน นะครับขาออกของเมนเบรกเกอร์นะครับผม เมนเบรกเกอร์หลักตัวนี้ก็คือสัญลักษณ์นะครับ N ขาออกอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับผม เราก็ต่อออกได้เลยนะต่อเข้าได้เลยนะครับผม นี่ก็คือเป็นเมน neutral ขาออกนะครับผม แล้วก็ จำเข้าที่บัตรบาร์ของ neutral นะครับ ตรงบัตรบาร์ neutral เราก็จำเข้าตรงจุดไหนก็ได้เช่นกันนะครับผม นี่นะครับ ชุดนี้เราก็ ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับภายในตู้ของเรานะครับก็เหลือเฉพาะชุดเมนนะครับที่ออกมาจากตัวมิเตอร์ไฟของการไฟฟ้านะครับผม เราก็จะทำการต่อสายเมนนะครับที่เป็นสาย neutral ก่อนนะครับผม นะครับ เข้าไปที่ ตู้คอนซูมเมอร์นะครับผม เข้าไปแล้วนะครับผม ฝั่งด้านซ้ายนะครับที่เป็นเมนหลักนะครับผม มีสัญลักษณ์ N นะครับก็คือ neutral แล้วก็เลขหนึ่งก็คือ เส้นลายนะครับเส้นที่มีไฟเข้านะครับเราก็จะต่อเข้าที่ neutral นะครับ เราก็จะต่อ neutral เข้าไปก่อนนะครับผม นะครับอันนี้ก็คือเส้นเมนจากมิเตอร์ การไฟฟ้านะครับผม นี่นะครับต่อไปก็ต่อด้วยเส้นลายเส้นมีไฟนะครับ เส้นมีไฟเราก็จะต่อเข้าช่องที่มีสัญลักษณ์เลข1นะครับผม แต่ว่าแต่ละยี่ห้อก็จะแตกต่างกันไปนะครับผม อันนี้ก็คือ เส้นลายจะเข้าฝั่งด้านขวามือนะครับผม อย่างเราต่อขาออกไปนะครับ ออกจากด้านขวามือนะครับผม นี่นะครับก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับผม นะครับ ลักษณะการต่อเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับ ก็คือ เราไม่ได้พ่วงนะครับตามกฎหมายของการไฟฟ้าก็คือเส้น neutral นะครับเส้น main neutral เส้นนี้นะครับ ถ้าเป็นกฎหมายก็คือเราต้องเอามาเข้าที่ busbar ของ ground ก่อนนะครับทางด้านซ้ายมือ เราต้องเอามาเข้านี่ก่อน แล้วค่อยพ่วงจาก busbar ground มาเข้าที่ตัว main breaker หลักนะครับผม นะครับถ้าเป็น ตามกฎของการไฟฟ้าใหม่บ้านหลังใหม่ก็บังคับเลยนะครับ ต้องมีการต่อ ground แล้วก็ต้องต่อในลักษณะ neutral พ่วงกับ busbar ground ก่อนนะครับผมแต่ว่าถ้าเราเป็นบ้านหลังเก่านะครับ แล้วเราเปลี่ยนจากคัตเอาท์มาเป็นตู้คอนซูเมอร์แล้วก็ยังไม่มีการต่อ ground เราก็ต่อในลักษณะดั้งเดิมของเรานะครับแบบเดิม ก็คือเส้น ไฟและเส้นไม่มีไฟ line และ neutral ก็ต้องมาเข้าที่ตัว main หลักเลยนะครับก็คือเราจะไม่เอาไปพ่วงที่ busbar ground ก่อนนะครับผมอันนี้ก็คือลักษณะต่อปกติเลยนะครับผม แล้วถ้าสมมติว่า วันหนึ่งนะครับ เราอยากจะต่อ ground เราก็สามารถต่อสาย ground นะครับสายที่เป็นสาย main ground มาเข้าที่ busbar ground ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นบ้านหลังเก่าก็คือเขาไม่บังคับเราอยู่แล้วนะครับผม ก็มาเข้าที่ busbar ground แล้วก็ตามจุดปลั๊กของเรานะครับที่มีสาย ground ด้วยเราก็จะมาเข้าที่ busbar ground เลย ก็คือเราไม่ต้องไปแก้ไขตรงจุดอื่นนะครับผมก็จะได้ในลักษณะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบนะครับเปิด ชุดหลอดไฟของเราลองดูนะครับผม เดี๋ยวผมเอาเมนเบรกเกอร์ขึ้นนะครับผม แล้วก็ ลูกย่อยที่เราต่อสายชุดปลั๊กเข้านะครับนี่นะครับแล้วเราก็ทำการเปิดนะครับผมเปิดหลอดไฟผมเปิดหลอดไฟ2หลอดเลยนะครับผม นี่นะครับก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับผม ลักษณะการต่อถ้าไม่มีการ ต่อสาย ground ไม่มีการต่อหลัก ground เราต้องต่อในลักษณะนี้เท่านั้นนะครับ
และผม KPCP DIY ต้องขอฝากร้านจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้าราคาถูก ร้าน NBS Electric Home ที่อยู่เขตบางบอน ระหว่างซอยเอกชัย 50 และ 52 ติดถนนเอกชัยบางบอนเลยนะครับผม ตรงข้ามเยื้องบิ๊กซีบางบอน คิดถึงร้านไฟฟ้า คิดถึงร้าน NBS Electric Home ราคาถูกบริการไว ไม่ต้องรอนาน